สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ ช่อง ป้าท้ายบ้านนะคะ FC ก็ยามสายๆวันนี้นะคะ ทำภารกิจเสร็จแล้วก็จะมาถ่าย อัปเดต เรื่องราว วินาทีนี้ เดี๋ยวนี้นะคะ ไปเราจะมาดู นี่นะคะ อัปเดตทุ่งนาข้าวนะคะ FC วันนี้ฝนไม่ตกนะคะก็ไม่มีน้ำไหลนะคะ FC ไป ก็นี่นะคะ ฝนไม่ตกดินก็แน่นนะพี่ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศ ตอนนี้ ป้าท้ายบ้านก็จะขึ้นไป ซักผ้านะคะ กลับมาจาก ทำบุญเนาะ ก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่นะคะ FC ก็จะมาซัก เสื้อผ้ากันนะคะก่อนจะไปซักเสื้อผ้า จะพา FC ไปอัปเดต ท้ายทุ่งก่อนนะคะ FC เนาะ ว่า น้ำเยอะไหม น้ำแห้งนะคะ FC โอ้ นี่นะคะ ตัวไอ้แมลงหวี่เข้าจมูก นี่นะคะ FC ก็ เราต้องปิดน้ำนะคะ FC โอ้โห เสียง ก็คุ้นๆนะถ้าเป็นหน้าฝน หน้าอะไรเขาก็จะมีเสียงแบบนี้นะคะ FC นี่นะคะ FC ข้าวเขียวแล้ว ถ้าปีนี้ฝนตกแบบปีที่แล้วเนาะ ก็จะมีเห็ดขึ้นอีกเยอะแถวๆนี้ เดี๋ยวเราจะมา อัปเดตที่ทุ่งนา โอ้แต่ฝั่งนี้น้ำเต็มหนองเลยนะคะ FC ที่สาเหตุที่ปล่อยน้ำเพราะอะไร เพราะปูนะคะปูมันกินข้าวนะ FC ดูที่ป่าน้ำไหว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 เต็มเลยนะคะ FC จ๋า นี่ค่ะที่ไหนมีน้ำที่นั้นก็มีปลานะคะ FC เนาะ นี่นะคะ แต่ฝั่งนี้คือเป็นตาน้ำที่ไหลมาจากตรงโน้นนะคะพี่ ตรงโน้นนะที่ป้าที่บ้านเคยเล่านะคะแต่ฝั่งนี้ เราไม่ได้ปล่อยน้ำนะคะน้ำก็ยัง เต็มหนองอยู่นะ พี่จ๋าโอ้ ทุ่งนาแดนนี้ ที่เคยเกี่ยว นี่นะคะ FC มีกบมีปลาเต็มเลยนะคะ FC ก็เป็นสมัยก่อนเนาะปีแรกๆที่เรามาอยู่ เกี่ยวข้าวกันสนุกสนานมากเลยนะคะ FC ไป เราจะไปดูเห็ดโคลนกันที่ ตรงนี้เขามีขึ้นหรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้ โอ้ ลุงถามมาเช้าว่าดอกไม้เราขึ้นไหม ขึ้นนะคะตีหนึ่งหน่อย ว้าว นี่คือ ป่าฟักทองของ แม่ดานะคะ นี่นะคะ ไปเราจะเดินดูแถวนี้ ก่อนที่เราจะไปทำบุญเนาะ เราเจอเห็ดโคนขึ้นอยู่แถวนี้นะคะแต่ขึ้นไม่เยอะ จะขึ้นแค่4 ดอก 5 ดอกนี่ยังอยู่ในตู้เย็นเราต้องไปดู เห็ดที่เราอยู่ในตู้เย็นนะว่าเห็ดเราขึ้นหรือเปล่า ว่ามันเป็นยังไงต้มมาม่าเราก็กินเนาะ มันไม่ชื้นนะคะสิ เห็ดก็เลยยังไม่ขึ้น เราก็จะหมุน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 ดูนะคะสิ ต้องขึ้นให้ต้องให้น้ำไม่แฉะมากกว่านี้เนาะ เห็ดก็ถึงจะขึ้นนะคะจีเนาะ ปีก่อนนู่นเนาะโอ้โหแถวนี้ สุดยอดเห็ดเลยนะคะตีเห็ดเต็มไปหมดเลยนะคะตี โอ้โหเราเดินเลาะ คะนามา แล้วก็มาเจอนี่นะคะ แตงของ คนที่ ชอบกินแตงเรือนะคะสินี่ มีลูกด้วยนะคะตีเหลืองมีดอกเต็มเลยมีลูกด้วยนะคะตี นี่คือหลังบ้านเสือจ๋า เสือจ๋าหลังบ้านเสือ นี่นะคะ FC นี่คือหลังบ้าน ตอนสมัยเราปลูกผักกันเนาะ เราก็เดินเลาะมาหลังบ้านนะคะที่เราจะมาซักเสื้อผ้า ต้นเสาวรส นี่ มาเจอใบเตยเรานะคะตีงามมากเลยนี่นะคะ งามนะคะตี นี่ก็อัปเดตนะคะทุ่งนา ข้าวเขียวตรงนู้นตรงนู้นสงสัยจะมีปลาอู้พริกนี่ก็เยอะนะ ไม่ได้เก็บพริก พริกเต็มเลยนะคะตี พริกเขียวๆเดี๋ยวเราจะทำคลิป เก็บพริกกันเนาะ ไปที่บ้านก็ ไม่ได้เอา ขากล้องใหญ่มานะคะที่มีขากล้องอันเล็กๆอันนี้ เก็บพริกข้างบ้าน พริกแบบนี้อร่อยนะคุณ เม็ดยาวๆนะคะคุณ ขั้วยาว นี่นะคะพริก เอาไปทำน้ำปลาพริกโอ้โห อร่อยนะคะยำปลาทู เดี๋ยวใส่ก่อน นี่นะคะ พริกเขียวกับพริกไอ้ใบเนี่ยนะ จะเป็นสีเดียวกันเลยนะคะมันสุก พริกนี่แตกแขนงเต็มเลย พริกก็เด็ดง่ายด้วยนะ ตอนนี้ก็ ตอนเรากินเนาะเราก็โยนลงมันจะเป็น พริกนะคะพริกขึ้นเอง พริกขึ้นเองเนี่ยมันก็มีความสามารถอยู่ได้นะเราไม่ต้อง บำรุงอันนี้ก็ไม่ได้บำรุงแล้วนะ ฉีดแต่น้ำนะคะพี่ ถ้าเราไม่เก็บมันก็ร่วง นะพี่เยอะมาก แล้วเราจะเก็บด้านนี้แต่ด้านนี้ ป้าแถวบ้านจะปลูกนะคะพี่ ด้านนี้ ป้าแถวบ้านก็จะปลูกนะด้านนี้ พริก ตรงนี้ป้าแถวบ้านเป็นคนปลูก แดงเต็มต้นเลยนะคะพี่ แสงลงไปเราจะ แสงพริกลงไป แสดงไฟอยู่ยอดพริก คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะพี่จ๋า นี่นะคะพริกเรา เก็บหลังบ้านแล้วเราจะไป ตำน้ำพริกทานนะคะพี่จ๋า นี่เก็บพริกหลังบ้านเรานี่แหละเราไม่ต้องไปเก็บตรงไหนนะพี่ เยอะแยะไปหมด ทำไมพริกอันนี้ขั้วมันไม่เหนียวเนาะเด็ดได้สบายๆเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ